สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ดีเดินทางมาถึงวัดบ้านกวนบุ่นนะครับ <coughs> เดินขึ้นมาดูข้างบน มีราวเหล็กกันตกด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนฝ้าเพดานก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่ได้ทาสีนะครับ ดูทัศนียภาพนะครับ ยังสวยงามเหมือนเดิม ก็ผนังยังไม่ได้โป๊ ยังไม่ได้ฉาบ ยังไม่ได้ขัดนะครับ ยังไม่ได้ทาสี ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูด้านใน ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ ผนังผุ ฝ้าเพดานก็ต้องรออีกนิดนะครับ คงเร็วๆ วันนี้คงได้ทาสีนะ ส่วนช่องนี้ก็ต้องปิด ตรงนี้คือสองเส้นนี้คือสายเมรุนะครับ สายเมรุกุฏิหลังนี้นะครับ ซึ่งจะเดินผ่านไปตรงนี้นะครับ นี่ผ่านไปเสาตรงหลังรถนะครับ <coughs> ด้านนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ จะถมถึงช่องลมตัวนี้นะครับ จะถมที่ถมอีกนะครับ จะต่ำกว่าช่องลมอยู่ประมาณ 50 เซน จะเป็นพื้นดินนะครับ จะถมอีก ครับ ตอนนี้ช่างก็ยังก่อเก็บนะครับ เก็บงาน ขนาดวันหยุดยังมาทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านใน ด้านนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ด้าน มันฮ้อนมันดับเอง โอ้ย เสียดายมาก ก่อเสร็จนี่ก็เมือเลยบ่ช่าง
ครับผม
มันหยุดสำนองนี้เนาะ คืออ้ายแหละ อ้ายก็ได้มาเบิ่งงาน
ไม่ใช่
เลยมา
เหลือแต่ฉาบหน้าเดียวนะครับ วันอังคารแล้วครับ หยุดปีใหม่ ใน 1 วัน นอก 1 วัน ครับ
อ๋อ สองด้านนี่บ่ ฉาบผู้เดียวเนาะ
ผู้เดียวครับ มื้อละห้าแผง พอดี
โอ้ ได้การอยู่ อย่างน้อยๆก็ต้องมีไฟสองหลอดทางนอกเนาะ ทางนอกนี่หลอดหนึ่ง นี่ก็หลอดหนึ่ง
แม่น
ถ้าอยากประหยัดก็ใส่หลอดเดียว ทางในหลอดหนึ่งแล้วก็ปลั๊กอีกสองจุด ทางนอกก็ปลั๊กจุดหนึ่ง แล้วก็มุมนี้จุดหนึ่งพอ เดี๋ยว โอ้ ไคดอก สากบล็อกมันง่ายๆอยู่เนาะ ง่ายก็บ่ง่ายได้เนาะ
เนี่ย จะมือสอดเขา
เออ เนียงเลยล่ะ อดเอา วันอังคาร เร่ง พฤหัสไอ้ขึ้นมา
ไฟเข้าบ่
เออ เร่งมันแล้วได้ ก็สิหยุดปีใหม่ได้ เตรียมงานเตรียมหยัง ลูกชายแต่งงานอยู่นะ นี่ครับ มุมด้านนอกนะครับ โอ้ สวยสวย นี่คือหลังศาลานะครับ ดูหลังศาลา นั่นก็คือหลวงปู่นะครับ หลังจากถมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าทัศนียภาพมันที่นี่อยู่ตรงไหนนะครับ ลึกลงไปถึงนู่นนะครับ ลึกมากเลยนะครับ นั่นก็คือโรงครัวแล้วก็ห้องน้ำนะครับ แดดเริ่มจ้ามาแล้วฮะ ต้องบังหน่อยนะครับ ความร้อนมันนะ ทำให้เครื่องดับไปเองเลยนะครับ เปลี่ยนไม่ได้มาหลายวัน